ราศีพฤษภ ด้านการงาน ระยะนี้การงานเริ่มขยับขยายไปได้บ้าง ส่วนใครที่ทำเกี่ยวกับงานก่อสร้าง จะมีความทุกข์ใจหนักนะคะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะมีเก็บ ส่วนใครที่ค้าขาย หรือทำรายได้เสริมเรื่องความสวยความงาม ขอให้ระวังจะมีปัญหากับลูกค้ารายเก่าๆนะคะ ด้านการเงิน ระยะนี้การเงินเป็นช่วงที่ต้องอดออมเงิน เพราะมีแต่รายจ่ายค่ะ คุณอาจจะต้องหัดเป็นคนปฏิเสธการเข้าสังคมบ้างนะคะ นานๆทีไม่เป็นไร แต่ถ้าบ่อยเกินไป เงินในกระเป๋าก็เริ่มจะไม่พอนะคะ ด้านความรัก ระยะนี้ความรักมีแต่เรื่องให้คิดมาก อาจจะเป็นเพราะคุณกลัวว่ารักครั้งนี้จะไม่ดีเหมือนครั้งที่ผ่านมา ตัดสินใจอะไรไปแล้ว ขอให้ใช้สติในการมอง อย่าไปมองแค่ความรู้สึกของตัวคุณเองด้านเดียวนะคะ คุณควรแคร์คนรอบข้างด้วยค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน LINE สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 094-354-5445